คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์โดยคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรประภานาควัชระทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับหัวข้อที่จะมาคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ Social Media กับสุขภาพจิตค่ะ ก็สำหรับช่วงนี้นะคะ ถ้าเผื่อใคร เปิดวิทยุ เปิดทีวี หรือว่าเปิด Social Media หรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตอ่านข่าวต่างๆนะคะ ก็จะพบว่าเราเนี่ยมีข่าวร้ายข่าวเครียดอยู่รายวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด ซึ่งยังไม่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะคะ หรือว่าข่าวเรื่องปัญหาของการจัดสรรวัคซีน หรือการจัดหาวัคซีนต่างๆนะคะ ก็จะเห็นว่ามีปัญหาอยู่รายวัน มีเรื่อง ให้กังวลใจอยู่เรื่อยๆนะคะ หรือว่าเรื่องของข่าวของเตียงโรงพยาบาลทั่วกรุงเทพ ซึ่งตอนนี้เนี่ยไม่สามารถรับผู้ป่วยได้แล้วนะคะ เพราะว่าเต็มนะ แล้วก็ข่าวของ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านนะคะ หรือว่าผู้ป่วยยกครอบครัวหาเตียงไม่ได้นะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวเศรษฐกิจสังคมต่างๆนะคะ ว่าคนมีความเครียด คนมีหนี้มากมายนะคะ คนหาทางออกไม่ได้ หรือว่าข่าวฆ่าตัวตายต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้านะคะ แล้วก็ยิ่งพออ่านข่าวเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราก็มาอ่านทัศนะของผู้คนใน Social Media ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นFacebook นะคะ ของเพื่อนๆเรา หรือว่า Facebook ของพวก คล้ายๆกับคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ หรือว่ามาใน LINE Group ที่มีเพื่อนๆเราอยู่ หรือว่าใน LINE Group ทำงาน หรือว่าใน LINE Group ทั่วๆไปเนี่ย มันก็จะยิ่งตอกย้ำความเลวร้ายของสถานการณ์นะคะ ตอกย้ำถึงความตึงเครียดของคนในสังคม แล้วก็รวมถึง ความรู้สึกต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นความรู้สึกส่วนมากในช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องในแง่ลบ อย่างเช่นความกลัว ความกังวล ความเครียด ความโกรธนะคะ แล้วก็มันก็อาจจะทำให้สภาพจิตใจของเราเนี่ย มันยิ่งแย่ลงไปอีกนะคะ คืออ่านข่าวแล้วก็แย่แล้วนะ แล้วก็มาอ่าน Social Media อ่านไลน์กลุ่มก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะคะ วันนี้ดิฉันก็เลยอยากจะมาชวนคุยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับงานวิจัยที่น่าสนใจนะคะ ว่าเอ๊ะ Social Media เนี่ยปกติเนี่ยมันมีผลกระทบกับสุขภาพจิตใจเราได้มากแค่ไหนหรือในด้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็นอกจากจะคุยเรื่องงานวิจัยแล้วเนี่ยก็อยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับแนวทางว่าเอ๊ะในช่วงนี้เนี่ยซึ่งมันค่อนข้างยากลำบากเนี่ยเราจะสามารถประคับประคองรักษาจิตใจเราเนี่ยให้สามารถผ่านเหตุการณ์ช่วงนี้กันไปด้วยกันได้อย่างไรนะคะ ค่ะ ก็งานวิจัยแรกนะคะ ที่น่าสนใจเนี่ยงานวิจัยเนี้ย ตีพิมพ์โดยAlcott et al. นะคะปี 2020 นะคะซึ่งเป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ลงวารสาร American Economic Review นะคะชื่อ paper ชื่อ The Welfare Effects of Social Media นะคะซึ่งงานวิจัยเนี้ยเขาก็ มีวัตถุประสงค์นะคะที่จะ ศึกษาดูว่าการใช้ Facebook หรือว่าการเลิกใช้ Facebook ไปช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันมีผลกับความสุขของผู้คน มากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีความผลกระทบกับความซึมเศร้าหรือความวิตกกังวลมากไหมนะคะเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่ทราบกันว่าเนี่ยถึงแม้ว่า Social Media เนี่ยมันจะมีข้อดีก็คือว่าทำให้พวกเราได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วนะคะสามารถให้เรา connect กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้แบบออนไลน์นะคะแต่ก็ทราบกันมาว่าแต่บางครั้งการเล่น Social Media มันก็ทำให้เราเครียดหรือว่ามีความทุกข์ได้นะคะก็ผู้วิจัยเขาก็เลยบอกว่างั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาก็สุ่มตัวอย่างนะคะก็หาตัวอย่างคนอเมริกันมานะคะเป็นพันๆคนเลยนะคะแล้วก็มาสุ่มตัวอย่างจากตรงนี้ว่าส่วนหนึ่งให้เลิกใช้ Facebook โดยการ deactivate account นะคะเป็นระยะเวลา4สัปดาห์นะคะเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งให้ใช้ Facebook ตามปกตินะคะแล้วก็ในช่วงที่คนกลุ่มที่ deactivate กับกลุ่มที่ใช้ Facebook ปกติเนี่ยเขาก็มีการติดตามพฤติกรรมนะคะในช่วง4สัปดาห์นั้นติดตามพฤติกรรมก็เช่น เล่น Social Media อื่นด้วยหรือเปล่าหรือว่ามี online activity อื่นๆหรือเปล่าหรือว่ามี offline activity อะไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีการทำ survey ให้ตอบว่าเขามีความสุขไหมมีความพอใจกับชีวิตไหมมีความวิตกกังวลไหมมีความเศร้าซึมอะไรไหมนะก็จะเป็น survey ที่ติดตามคนเหล่านี้นะคะทั้งสองกลุ่ม แล้วคราวนี้พอผ่านช่วงระยะเวลานั้นไปนะคะที่ทำการทดลองก็มาสรุปผลนะคะก็พบว่ากลุ่มคนที่ ได้ถูกให้เลิกใช้ Facebook นะคะหรือว่า deactivate account ไปเนี่ยประมาณ4สัปดาห์เนี่ยพบว่ามีความสุขหรือที่เรียกว่า subjective well-being เนี่ยสูงกว่าอีกกลุ่มหนึ่งอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะนอกจากนั้นก็พบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีความซึมเศร้าน้อยลงแล้วก็มีความวิตกกังวลน้อยลงนะคะนอกจากนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือพบว่ากลุ่มที่เลิกใช้ Facebook เนี่ย ได้ใช้ Social Media อื่นๆน้อยลงด้วยเช่น Twitter หรืออะไรก็ตามแล้วก็มี online activity ด้านอื่นๆน้อยลงเช่นอีเมลหรือ text message ต่างๆนะคะคือมันเหมือนมัน automatic ไปด้วยกันเองว่าพอเลิกใช้ Facebook แล้วเนี่ยไอ้ activity ออนไลน์อื่นๆมันก็ลดลงไปด้วยนะคะแล้วก็พบว่าคนเหล่านี้เนี่ยใช้เวลากับ offline activity มากขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสพบปะกับเพื่อนฝูงหรือญาติมิตรเพิ่มขึ้นด้วยนะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้มีเวลาต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพอการทดลองจบไปแล้วเนี่ย ทางผู้วิจัยเนี่ยก็ได้มีการให้ตอบ survey อีกรอบหนึ่งนะก็พบว่า 80% ของผู้ร่วมการทดลองที่ได้ deactivate Facebook ไป 4 สัปดาห์เนี่ยตอบว่าการ deactivate Facebook ครั้งเนี้ย 4 สัปดาห์เนี้ยเป็นผลดีกับชีวิตเขานะคะหรือจริงๆคอนเซ็ปต์ตรงนี้มันก็จะคล้ายๆกับคำว่า digital detox นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์มาพอสมควรเลยนะว่าบางทีก็มีคนจัดแคมป์หรือจัดกิจกรรม digital detox ก็คือว่า หยุดเล่น Facebook หยุดเล่น Social Media ต่างๆหรือว่าปิดโทรศัพท์ไปเลยนะคะก็แล้วแต่ว่าปิดไปสัปดาห์นึงปิดไปเดือนนึงหรืออะไรก็ว่าไปนะคะคือส่วนตัวดิฉันเนี่ยไม่ได้เคยไปเข้าร่วม digital detox อะไรแต่ว่าเคยไปปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะยึดโทรศัพท์ไปเลย7วัน7คืนนะคะก็เลยได้ experience การทำเรียกว่า digital detox เนอะ มาบ้างนะคะก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเผื่อเราแบบถูกยึดโทรศัพท์ไปแล้วก็ติดต่อใครไม่ได้เลยในช่วงเวลา7วันเนี่ยจะเป็นไรไหมจะรู้สึกแบบ จะรู้สึกเหมือนแบบลงแดงไหมหรืออะไรนะคะแต่ว่าสุดท้ายเราก็ รู้สึกว่าเป็นผลดีนะคะคือพอเขายึดโทรศัพท์ไปเนอะแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าไปวิปัสสนาด้วยนะก็เลยแบบว่าจิตใจค่อนข้างสงบก็เหมือนกับว่าเราก็งดรับข่าวสารข้างนอกนะคะซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยมันจะมักจะมากระทบจิตใจพอสมควรนะคะยิ่งข่าวร้ายๆข่าวไม่ดีอะไรต่างๆนะคะก็พองดรับข่าวสารไปสักอาทิตย์นึงก็วันแรกๆอาจจะรู้สึกแบบกระสับกระส่ายนิดนึงว่าเอ๊ะใครจะส่ง message อะไรมาไหมแต่ว่าพอผ่านไปสักระยะนึงก็รู้สึกว่าผ่อนคลาย relax แล้วก็เราก็มีเวลามากขึ้นในการทำอย่างอื่นนะคะเพราะปกติเวลาเรามีโทรศัพท์อยู่กับตัวเนี่ยเราก็อดไม่ได้ที่จะเช็คนู่นเช็คนี่นะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็เช็คในสิ่งที่มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นที่ต้องรู้ในเวลานั้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอมันครบ7วัน7คืนเขาขึ้นโทรศัพท์ให้ก็ ก็ชีวิตก็กลับมานะก็ catch up เรื่องต่างๆ7วันก็รู้สึกว่าไม่ได้ขาดหายอะไรไปนะคะก็สามารถ catch up ได้ค่อนข้างทันแล้วก็รู้สึกว่า แบบนิ้วมือเรานี่มันแบบปวดน้อยลงนะ <laughs> ปกติระหว่างวันนี่เราจะกดโทรศัพท์ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าพอดีท็อกซ์ไปหรือว่าหยุดไป7วันเนี่ยก็เหมือนกับว่ามือเราได้พักนิ้วเราได้พักสมองเราได้พักนะคะซึ่งอันนี้ถ้าเผื่อสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องอ่านข่าวทุกๆวันเนอะก็ลองดูก็ได้นะคะอาจจะแบบวันสองวันก่อนว่า มันทำให้เราสบายใจขึ้นไหมนะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นช่วง weekend นะซึ่งแบบอาจจะไม่มีเรื่องงานนะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่วันธรรมดาก็อาจจะแบบต้องเช็ค Social Media หรือว่าต้องเช็คอีเมลเรื่อยๆเพราะว่าอาจจะมีงานแต่ว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ลองปิดเครื่องดูบางทีมันก็ดีขึ้นได้เหมือนกันนะคะค่ะอันนี้ก็งานวิจัยแรกนะคะงานวิจัยที่2อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันก็คือว่า เป็นงานวิจัยโดย ฟิออราวันตี้นะคะ et al. ปี 2020 เหมือนกันนะคะอันนี้ชื่อ paper ชื่อ Taking a Short Break from Instagram: The Effects on Subjective Well-being นะคะก็จะเป็นการทำการทดลองคล้ายๆกับ paper เมื่อกี้นะคะแต่ว่าเป็นการใช้ Social Media อีกประเภทหนึ่งก็คือ Instagram นะคะ ซึ่ง Instagram ส่วนมากก็คนชอบโพสต์รูปเนาะดูรูปในขณะที่ Facebook เนี่ยมันจะมีคอนเทนต์หลาย ๆ อย่างอาจจะเป็นรูปบ้างวิดีโอบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น message ซะเยอะนะคะ แต่ Instagram ตอนนี้ก็เป็นวิดีโอแล้วเนาะเป็นรูปกับวิดีโอ แต่ว่าถ้าเป็น text จะน้อยหน่อยนะคะ เน้นรูปเน้นวิดีโอ ก็จะเห็นว่า แบบมันมีผลกระทบอย่างไรเนี่ยก็ทำแบบเดียวกัน แต่ว่าระยะเวลาอาจจะสั้นกว่านะคะ ก็โดยเอาคนกลุ่มคนมา แล้วก็ทดลองให้เลิกใช้ Instagram 1 สัปดาห์นะคะ ให้เทียบกับคนที่ไม่ได้เลิกใช้ คราวนี้ผลการวิจัยของอันนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าผลกระทบของผู้หญิงกับผู้ชายต่างกัน คือถ้าเผื่อเป็นผลกระทบของผู้หญิงเนี่ยเมื่อเทียบผู้หญิงที่เลิกใช้ Instagram 1 สัปดาห์ กับกลุ่มผู้หญิงที่ยังใช้ Instagram อยู่เนี่ย จะพบว่า กลุ่มผู้หญิงที่เลิกใช้ Instagram 1 สัปดาห์เนี่ยจะมีความพอใจในชีวิตหรือ life satisfaction เนี่ยสูงกว่าอีกกลุ่มหนึ่งอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ในขณะที่พอไปทำงานวิจัยนี้กับผู้ชายปรากฏว่าไม่ต่างกันนะผู้ชายเลิกเล่น Instagram อาทิตย์หนึ่งกับผู้ชายที่ไม่ได้เลิกเล่น Instagram ในอาทิตย์เดียวกันเนี่ยไม่ได้มีผลเรื่องของ life satisfaction ที่ต่างกันนะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะคือเรียกว่าเลิกใช้ Social Media มีผลบวกเหมือนกันแต่ว่าเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็มันอาจจะเป็นประเด็นเรื่องที่ว่า Social Media ประเภท Instagram เนี่ยมันอาจจะเน้นเรื่องของการถ่ายรูปแล้วก็รูปลักษณ์ต่างๆ แล้วก็ผู้วิจัยก็ให้เหตุผลว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมี investment ในเรื่องนี้ต่างกัน อย่างเช่นในเรื่องการแคร์รูปลักษณ์การต้องโพสต์ให้คนอื่นเห็นรูปลักษณ์หรือการใช้ชีวิตของเรา รวมถึงความสนใจใน social comparison ที่อาจจะมีระดับไม่เท่ากันสำหรับ Social Media ประเภท Instagram นะคะซึ่งถ้าเกิดเป็น Facebook เนี่ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยถ้าหยุดเล่นไปสักพักนึงเนี่ย ชีวิตดีขึ้นทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าถ้าเป็น Instagram เนี่ยผลลัพธ์มันเห็นชัดเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะคะแต่ว่าทั้งสองงานวิจัยนี้มันก็โชว์ให้เห็นแหละค่ะว่าจริงๆแล้ว Social Media มันมีผลกับสุขภาพจิตเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุขความพอใจในชีวิตนะคะความซึมเศร้าหรือว่าความวิตกกังวลนะคะซึ่งจริงๆงานวิจัยนี้ เขาได้ทำมาในช่วงที่ไม่ได้เป็นวิกฤตโควิดนะคะคือจริงๆเขาตีพิมพ์ปี2020 ก็จริงแต่ว่าตอนช่วงที่เขา conduct งานวิจัยเนี้ย มันเป็นปีก่อนหน้านั้นสักระยะหนึ่งอะค่ะตอนที่เรายังไม่มีโควิดนะคะคิดดูว่าขณะตอนที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยมันยังเห็นผลกระทบค่อนข้างชัดว่าการใช้ Social Media เนี่ยมันทำให้สุขภาพจิตเราแย่ลงอะค่ะแล้วลองมานึกดูว่าช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ เรียกว่าวิกฤตแล้วกันเนาะวิกฤตทั้งเรื่องของสุขภาพกายนะคะวิกฤตทั้งเรื่องของ ความกังวลในสังคมวิกฤตเศรษฐกิจนะคะแล้วก็วิกฤตหนี้วิกฤตอะไรต่างๆซึ่งพอเปิดอ่านข่าวแล้วเนี่ยก็มีความทุกข์นะคะแล้วก็ยิ่งไปอ่าน Social Media อะไรอย่างนี้ก็จะเห็นผู้คนบ่นนู่นบ่นนี่หรือว่ามีความโกรธมีความกังวลมีความกลัวนะคะซึ่งอันเนี้ย สิ่งต่อไปที่อยากจะมาชวนคุยกันวันนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วสำคัญและน่าสนใจไม่แพ้กับงานวิจัยก็คือว่าเอ๊ะแล้วเราจะอยู่กันยังไงดีนะคะในยุคนี้นะคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะอยู่รอดรักษาจิตใจเราได้ยังไงนะคะซึ่งจริงๆถามว่าปัญหาสังคมเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสุขภาพเนี่ยสำคัญไหมก็ต้องบอกว่าสำคัญแต่ว่าสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเนี่ยมันคือการรักษาสุขภาพจิตใจของเราให้อยู่รอดไปได้นะคะแล้วก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าวิกฤตครั้งนี้มันก็เรียกว่าคงจะค่อนข้างยาวไปอีกระยะหนึ่งนะคะ ถ้าจะมาคุยนะก็เรื่องของการ ฝึกจิตใจแล้วกันนะคะให้สามารถมี resilience คือผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยก็อย่างแรกเลยเราก็ต้องเสพสื่อด้วยการมีสตินะคะไม่ว่าจะอ่านอะไรหรือว่ารับรู้ข่าวสารอะไรเนี่ยก็ต้องมีสตินะว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่าพยายามเอาอารมณ์ไปผูกนะคะสำหรับคนที่ฝึกวิปัสสนามาเนี่ยเขาก็จะสอนว่าแบบ อะไรที่รับรู้เราก็รับรู้นะคะแล้วก็รับรู้เราก็แต่ว่าไม่เอามาใส่เป็นอารมณ์รับรู้แล้วแต่เราไม่ปรุงแต่งนะคะแล้วก็เราอาจจะพยายามเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของมันนะคะมันก็ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอันนี้ถ้าเผื่อเป็นสายพุทธนิดนึงแต่ว่าถ้าเผื่อถ้าไม่ใช่สายพุทธก็อาจจะมองว่าเราก็มีสติรับรู้แหละแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราแบบทำอะไรไม่ได้แล้วอะอยู่ out of my control ค่ะก็อย่าพยายามไปกังวลกับมันให้มากอะค่ะแล้วก็เรื่องของ Social Media เนี่ยถ้าเผื่อรู้ตัวว่าเสพ Social Media แล้วจิตใจมันแย่ลงอะค่ะมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีที่จะให้เสพ Social Media ให้น้อยลงนะคะอย่างเช่นFacebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเปิดเช็คนิดๆหน่อยๆแล้วก็หยุดอ่านไปหรือว่า LINE Group อะไรอย่างเงี้ยก็ข้ามๆไปบ้างไม่ต้องอ่านทุกเรื่องนะคะเพราะว่าแม้กระทั่ง LINE Group ที่ฉันอยู่เองเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยก็จะมีข่าวเรื่องโน้นเรื่องนี้นะคะก็ผู้คนก็หวังดีเพื่อที่จะโพสต์ข่าวต่างๆให้ข้อมูลแต่ว่าพอให้ข้อมูลปั๊บมันก็จะมีเรื่องถกเถียงเรื่องการต่อว่าเจ้าหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องเหล่านี้หรือว่าเรื่องข่าวเศร้าต่างๆที่ผู้คนต้องพบเจอค่ะพออ่านพอเปิดเนี่ยมันก็จะทำให้ค่อนข้างจิตใจหม่นหมองพอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็เลือกได้เองว่าเราจะเสพข่าวพวกนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเผื่อสมมติว่าเสพแล้วเนี่ย มันไม่ค่อยดีกับจิตใจเราเราก็อาจจะเลือกที่จะเสพมันให้น้อยลงนะคะรวมถึงเรื่องของ digital detox นะคะที่เคยพูดไปแล้วนะคะว่าแบบบางคนเขาก็อาจจะเลือกที่จะปิดมือถือไปเลยก็อาจจะแล้วแต่ว่าวันหนึ่ง2วัน3วันหรือว่า7วันนะคะซึ่งจริงๆแล้วการทำ digital detox เนี่ยถ้าคุณสามารถ afford ที่จะทำได้นะเพราะว่าไม่ต้องเช็คข่าวสารที่เร่งด่วนตลอดเวลาเนี่ยมันก็น่าจะดีกับสุขภาพจิตของเราทำให้เราได้ใช้เวลากับคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าพยายามเอากายเอาใจของเราเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่ผ่อนคลายนะคะซึ่งอันนี้พูดง่ายแต่ทำยากในยุคนี้เนอะคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นยุคที่ไม่ใช่โควิดเนี่ยก็อาจจะมันแบบ เราออกไปอยู่สวนสาธารณะออกไปอยู่ต่างจังหวัดหรือออกไปอยู่ในที่ที่สงบสงบแล้วมีความสุขเพียงแต่ว่าพอตอนนี้เป็นโควิดปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้แบบการขับเคลื่อนตัวเองไปอยู่ในที่อื่นๆนอกบ้านเนี่ยก็ยากนิดนึงเพราะว่ามันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของว่าเราไปพบเจอผู้คนที่อาจจะมีความเสี่ยงหรือว่าตอนนี้ก็กำลังเริ่มมีเรื่องของล็อกดาวน์แล้วว่าไม่ให้ออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องพื้นที่กายเนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถึงแม้ไม่มีพื้นที่กายให้เราออกไปข้างนอกนะคะบางทีเรามองหามุมสักมุมในบ้านก็ได้ที่เป็นมุมที่เราสามารถจะสงบจิตใจได้นะคะแล้วก็พยายามเอาใจเราไปอยู่ในที่สบายๆนะคะเลือกเสพสิ่งที่ทำให้เราสบายใจอย่างเช่นหาหนังสือหรืออะไรที่อ่านแล้วสบายใจนะคะมาอ่านนะคะหรือว่าพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องเป็นพอดแคสต์ข่าวทุกวันทุกวันนะจริงๆแต่ก่อนนี้ฉันก็จะเป็นคนชอบแบบฟังพอดแคสต์ที่แบบเป็นเรื่องของข่าวหรือเป็นเรื่องของแบบทำยังไงถึงจะ productive ทำยังไงถึงจะทำงานได้มีประสิทธิภาพแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่แบบ เรียกว่ายังไงดีอะการที่รับสารที่ทำให้เครียดเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีก็เลยหลังๆตอนช่วงนี้ก็ค่อนข้างฟังพอดแคสต์ที่เรียกว่าฟังแล้วสบายใจมากกว่านะทำยังไงเราถึงจะมีความสุขทำยังไงเราถึงจะพักผ่อนจิตใจทำยังไงเราถึงจะไม่เครียดนะคะก็พยายามเลือกเสพสื่อนะคะอย่าลืมว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาอะไรเข้ามาในชีวิตเราบ้างเราเป็นคนเลือกได้ว่าเราจะเอาอะไรเข้ามาในจิตใจเราบ้างค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออะไรที่เข้ามาแล้วมันไม่ดีกับชีวิตเรานะคะก็ไม่ต้องเอาเข้ามาแล้วก็เลือกรับสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ถัดมาก็สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของการพยายามที่จะออกกำลังกายนะคะซึ่งในยุคโควิดมันก็จะยากอีกนิดนึงอีกเพราะว่าถ้าเผื่อออกกำลังกายบางคนอาจจะชอบวิ่งหรือว่าชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งตอนนี้พอมันเป็นเรื่องของวิกฤตโควิดเนี่ยการออกกำลังกายข้างนอกมันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะแต่ว่าก็อาจจะพอทำได้บ้างนะคะในบ้านก็อย่างเช่น การเปิดวิดีโอแล้วก็เต้นแอโรบิกตามนะคะหรือว่าถ้าเผื่อใคร ที่บ้านมีพื้นที่บ้างก็อาจจะพอเดินออกกำลังกายอยู่ในบ้านบ้างนะคะหรือว่าถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงที่บ้านเนี่ยจริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะจริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงก็ค่อนข้างมีความสุขด้วยเวลาที่เราอยู่บ้านเนาะก็พยายามเล่นกับสัตว์เลี้ยงนะคะแบบเดินเล่นพาสัตว์เลี้ยงเดินเล่นอยู่ในบ้านหรืออะไรนะคะแล้วก็ นอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยแต่ออกกำลังกายต้องสำคัญมากเลยนะคะแล้วเผื่อคนที่ชอบออกกำลังกายจะรู้ว่าถ้าออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกเนี่ยมันจะมีสารความสุขออกมาทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ลดความเครียดนะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ ออกกำลังกายร่างกายแล้วนะคะก็อย่าลืมออกกำลังกายจิตใจนะคะออกหรือว่าบางคนเขาใช้คำว่าออกกำลังใจนะคะก็พยายามคิดดีพูดดีนะคะพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์คิดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าเผื่อสมมติว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้ลำบากมากนะคะอาจจะสามารถคิด เพื่อที่จะเอื้อเฟื้อคนอื่นได้ด้วยนะคะคือจริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยเราทำอะไรไปชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นแล้วเพราะว่ามันอยู่ได้แค่นี้แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าโดยศักยภาพของเรายังมีนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงกายหรือว่าเรื่องของกำลังทรัพย์เนี่ยบางทีการที่เราไปช่วยเหลือให้คนอื่นเขาชีวิตดีขึ้นหรือว่าช่วยเขาออกมาจากอันตรายได้เนี่ยบางทีมันก็สร้างความสุขทางใจ กับเราได้นะคะอันนี้เรียกว่าออกกำลังใจนะบริหารจิตใจคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนะคะสุดท้ายก็อยากให้ดูแลคนในครอบครัวนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันค่อนข้างแย่นะคะก็ไม่รู้ว่าใครแต่ละคนจะอยู่กันไปยาวนานแค่ไหนนะเวลาอ่านข่าวเราก็ตกใจว่าแบบบางทีคนนู้นคนนี้เกิดป่วยไข้ได้เจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ๆก็ป่วยหนักแล้วก็ เรียกว่าเสียชีวิตไปอย่างรวดเร็วมากโดยที่ บางคนก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะคือเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นขอให้ดูแลนะคะญาติมิตรนะคะบุคคลในบ้านพ่อแม่ลูกหรือว่าญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนที่สนิทกันนะคะคอยดูแลว่าแบบเป็นยังไงกันบ้างคอยรักษาจิตใจซึ่งกันและกันนะคะดูแลกันคนอยู่บ้านเดียวกันก็หมั่นดูแลกันแต่ว่าถ้าอยู่คนละบ้านก็ยังไม่ต้องเจอกันตอนนี้แต่ว่าก็หมั่นเช็คดูว่าสบายดีไหมนะคะหรือว่า พูดคุยกันบ้างนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่มันวิกฤตแบบนี้แล้วก็ช่วงเวลาที่มันเป็นวิกฤตโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้โดยที่แบบเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ง่ายๆเนี่ยบางครั้ง ก็เรียกว่าเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ก่อนแล้วก็พยายามทำสิ่งที่ดีๆกับคนใกล้ตัวเอาไว้นะคะ ดีกว่าที่จะเสียใจเมื่อมันสายไปนะคะก็อะไรไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นได้ทุกวันนะคะฟังดูแล้วอาจจะเศร้านิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องคิดแล้วก็ต้องพยายามในช่วงนี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็หวังว่า ผู้ฟังทุกท่านนะคะก็ยังคงรักษาร่างกายแล้วก็รักษาจิตใจนะคะให้เข้มแข็งและมั่นคงนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะไม่ว่า จะเป็นนิสิตนักศึกษาที่ยังคงต้องเรียนออนไลน์กันต่อไปนะคะหรือว่า อาจารย์นะคะที่ก็ยังต้องมีรับผิดชอบงานต่างๆแล้วก็สอนออนไลน์กันต่อไปนะคะแต่ว่าจริงๆผู้ที่มีผลกระทบมากกว่าน่าจะเป็นพวกหาเช้ากินค่ำมากกว่าที่ต้องทำงานรายวันออกมาใช้ชีวิตเสี่ยงในสังคมหรือว่าผู้ที่ทำธุรกิจซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ หายอดขายหรือหายอดบริการค่อนข้างยากนะคะก็คิดว่าเอาใจช่วยแล้วกันนะคะแล้วก็หวังว่า ทุกท่านเนี่ยจะสามารถ ผ่านวิกฤตนี้ไปอย่างบอบช้ำน้อยที่สุดแล้วกันนะคะคิดว่าคงไม่มีใครที่ไม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้นะคะเพียงแต่ว่ามากหรือน้อยเนี่ยมันก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะคะก็ถึงแม้ผลกระทบทางเศรษฐกิจอะไรอาจจะไม่สามารถ เรียกว่าอะไรป้องกันได้ 100% แต่อย่างน้อยผลกระทบทางใจเนี่ยบางทีเราสามารถป้องกันได้ในระดับหนึ่งด้วยการวิธีเลือกความคิดนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าออกกำลังกายออกกำลังใจนะคะให้จิตใจเราเข้มแข็งนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะดิฉันนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรประภา นาควัชระต้องขอลาไปก่อนนะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพกายสุขภาพใจดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ